สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูหญ้าที่เราปลูกเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เป็นหญ้ามูลาโต้ 2นะคะ ซื้อต้นพันธุ์มาปลูกกิโลกรัมละ100 บาทนะคะ เอามาแยกหน่อปลูกนะคะ นี่ติดหมดทุกต้นเลยนะคะ กำลังแตกหน่อแตกยอดใหม่ เริ่มแตกกอแล้วนะคะ นี่งามนะคะ รอดทุกต้น หญ้ามูลาโต้ 2นี่นะคะ ถ้าแตกกอนี่กอใหญ่มากนะคะ อันนี้เป็นหญ้ากินนี่สีม่วงนะคะ ปีที่แล้วปลูกไว้แล้วฝนตก แล้วก็แตกหน่อใหม่นะคะ ถ้าแก่นี่ก็จะแยกกอนะคะ อันนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ แตกยอดแล้วนะคะ อันนี้ซื้อท่อนพันละ1 บาทนะคะ มีบางหลุมที่ท่อนพันเน่านะคะ ตาย แต่ส่วนใหญ่รอดนะคะ นี่นะคะหญ้าหวานอิสราเอล ปลูกรวมกันนะคะ อันนี้เป็นหญ้าฮาราฟัดบราซิลค่ะ นี่ปลูกหลุมละ2ท่อนนะคะ แตกหน่อแล้ว แตกหน่อใหม่แล้วนะคะ รอดทุกต้นนะคะ บางต้นยังไม่แตกหน่อแต่ก็ยังเขียวอยู่ นี่ฮาราฟัดบราซิล ซื้อมาท่อนพันละ20 บาทนะคะ ติดทุกต้นนะคะ นี่นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ